เม้นใจฟู เจ้าชายอับดุลมาทีน อวยพรวันเกิด พระสหายบอส มีนชัยนันท์ นักธุรกิจหนุ่ม บอส มีนชัยนันท์ หนึ่งในทายาทตระกูลหมื่นล้าน มีนชัยนันท์ น้องชายของแบงค์ศุภณัฐ พรรคก้าวไกลถือเป็นหนึ่งในพระสหายคนสนิทของเจ้าชายอับดุลมาทีนแห่งบรูไน เพราะได้รับเชิญให้ไปร่วมงานพระราชพิธีเสกสมรสของเจ้าชายบรูไนและพระชายา อานิชา อิซา คาลิบิกอีกด้วย และเมื่อไม่กี่วันก่อนเป็นวันคล้ายวันเกิดของบอส ที่อายุครบ สามสิบ ปี และวันที่ สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมา ระหว่างในพิธีฉลองเสกสมรสเจ้าชายมาทีน ยังทรงได้อวยพรวันเกิดให้กับพระสหายด้วยเช่นกัน โดยบอสได้แชร์คลิปช่วงเวลาดีๆผ่านโซเชียลพร้อมระบุคำอวยพรวันเกิดวันที่ สิบสี่ มกราคม ความใส่ใจในรายละเอียดและการเอาใจใส่ต่อทุกคนรอบข้าง ทำให้ทรงได้รับความเคารพและความจงรักภักดี